Royette News Stories.
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาในช่วงนี้นะคะ อย่างที่บอกกันเราจะมาชมวิธีการตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ของการเพาะเมล็ดนะคะ
เพาะเมล็ดครับ
เริ่มกันเลยเดียวค่ะ
ครับ อุปกรณ์แรกนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นถ้วยปลูกนะครับเขาจะแพ็คมาเป็นแถวอย่างนี้นะครับมี 80ถ้วย
อ่า ค่ะ
นะครับ ก็เพาะได้80เมล็ด80 ต้นครับ
ค่ะเห็นมีเจาะรูอย่างนี้เราเจาะเองหรือว่า
โรงงานเขาทำมาเรียบร้อยครับตรงนี้ไว้ให้รากโผล่ออกมาครับ
อ่า
ครับผม
ค่ะ
ตัวที่2ครับที่สำคัญวัสดุแทนดินครับเราเรียกว่าเพอร์ไลท์และเวอร์มิคูไลท์นะครับเราจะนำมาผสมกันในอัตราส่วน4:1 เพอร์ไลท์4เวอร์มิคูไลท์1
ค่ะ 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 อย่างที่บอกคือเราปลูกพืชอย่างเงี้ยเราไม่ใช้ดินแต่ว่าเราใช้ตัวนี้แทน
ใช่ วัสดุแทนดินครับ
ค่ะเขาจะมีคุณสมบัติอะไรยังไง
ในช่วงแรกนะครับมีความสำคัญต่อเมล็ดเวลามันงอกออกมารากแรกที่จะมาเกาะก็คือเขาจะมาเกาะตัวเพอร์ไลท์เวอร์มิคูไลท์นี้ตัวที่2ความคุณสมบัติของมัน ตัวนี้ มันจะดูดแร่ธาตุที่ต้นไม้ต้องการอยู่ในนั้น
ค่ะ อืม
ซึ่งต่างกับอีกระบบหนึ่งที่เขาปลูกด้วยฟองน้ำตัวนั้นจะดูดมาหมดเลยครับ และความดีของมันตัวที่3มันสามารถอุ้มน้ำได้นานกว่าฟองน้ำ เมื่อสมมุติมีอุบัติเหตุไฟดับหรืออะไรสักอย่างเกิน6ชั่วโมงต้นไม้เราจะแย่
อ่า
ตัวนี้จะอยู่ได้นานกว่าฟองน้ำ
ค่ะก็มีส่วนช่วยได้หลายข้อเหมือนกัน
ครับผม ใช่ครับ
และด้านหน้าของเราเห็นเป็นกระปุกกระปุกนี้
ครับอันนี้เป็นเมล็ดพันธุ์ครับที่เราจะกดกันวันนี้ครับผม
ค่ะ ที่ฟาร์มเราใช้เมล็ดพันธุ์กี่ชนิดคะที่มีสู่ตลาด
อยู่7 ชนิด
เจ็ดอย่างเลย
7 อย่างครับผม ก็เดี๋ยวจะเริ่มเลยนะครับ
ค่ะ
อันดับแรกนะครับเดี๋ยวเราจะเท เวอร์มิคูไลท์กับเพอร์ไลท์ที่เราผสม
ค่ะ
เรียบร้อยนะครับเทลงไปตรงกลางนี้เลยครับ เสร็จแล้วเราก็จะเกลี่ย
อ่า
ให้ลงทุกหลุมนะครับ ทำการเกลี่ย
นี่ดูไปก็เหมือนเป็นกรวดแล้วก็เป็นทรายที่ผสมกันอยู่แต่จริงๆแล้วลักษณะที่จับเนื้อสัมผัสจะเหมือนฟองน้ำมาก
ใช่ครับใช่ครับ เหมือนฟองน้ำเวลาถ้ามันโดนน้ำนี่จะนิ่มมากเลยครับบี้แตกเลยนะครับเป็นผง
เราก็ใส่เต็มๆอย่างนี้เลย
ใส่ให้เต็มเลยครับ
ในรอบการผลิตแต่ละรอบเนี่ยค่ะเราทำมากน้อยขนาดไหน
800 ต้นครับ
ต่อรอบแล้วเป็นไงคะในตลาดเรากำลังการซื้อของลูกค้าไม่พอ
ครับ ไม่พอครับ ไม่พอครับ
ได้ข่าวว่าไม่ใช่แค่ในร้อยเอ็ดด้วยที่มาซื้อกับเรานะคะ
ครับ ก็สารคามลูกค้าสารคามเริ่มมาแล้วครับเป็นร้านอาหารครับ
ส่วนมากลูกค้าเราเป็นร้านอาหารด้วยเหรอคะ
ครับผม ประมาณ 50% จะเป็นร้านอาหาร
มารับเองหน้าฟาร์มเลย
หน้าฟาร์มทั้งไปส่งด้วย
อ๋อ
ครับแล้วก็อีก 50% เราก็จะแบ่งเข้าอิ่มเอมแปรรูปแล้วก็เป็นลูกค้าผู้บริโภคมาตรงเองเลย
ค่ะ
ครับผม
โอเคได้
ครับอันนี้เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ครับจะมีเศษนิดนึงไม่เป็นไรครับ
ค่ะ
ต่อไปก็จะเอาเมล็ดพันธุ์นะครับ เมล็ดพันธุ์วัสดุเขาก็จะเป็น ขวดนะครับลักษณะเขาจะเป็นทึบแสงแสงผ่านเข้าไปไม่ได้นะครับเวลาเก็บ
ค่ะ เมล็ดพันธุ์ก็ดูแปลกมาก <laughs> เหมือนกับลูกอมขี้หนูอะไรสักอย่าง
จริงๆแล้วนะครับอันนี้เราเรียกว่าเป็นเมล็ดแบบเคลือบ
อ่า
เคลือบนี้ตัวที่เคลือบนี่เป็นดินเหนียวข้างในจริงๆแล้วเมล็ดมันจะเป็นเหมือนเมล็ดเหมือนดอกดาวเรือง
อ๋อ
ประมาณนั้น
ค่ะ
แหลม
เหมือนเมล็ดงา
แต่ว่าเมล็ดพวกนี้สร้างมาผลิตมาเพื่อให้ปลูกในระบบนี้โดยเฉพาะ
ๆนะครับ ใช่ครับเมล็ดนี้นำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์ครับผมเป็นพันธุ์จากนู่นเลยครับเดี๋ยวค
ค่ะ แล้วก็จะหยอดเลย
ุณโขงเชิญเลยครับ ถ้วยปลูกครับ
ถ้วยปลูกแต่ละชิ้นเนี่ยเราใช้กี่เมล็ดคะ
1 เม็ดครับ
หนึ่งเมล็ดเท่านั้น
ครับผมอันนี้ดีมากเลยเปอร์เซ็นต์เกิดเข้า99ครับ
อ๋อ ลงตรงกลางแบบ
99 ตรง
ครับ
ปกติทั่วไปเลย
กลาง ให้กดลงไปประมาณ1 เซนครับ
ค่ะ
ครับผมเวลาเราลดน้ำปุ๊บเพอร์ไลท์จะยุบลงไปอีกนะครับให้กดลงประมาณ1
อืม
เซนอย่ากดลึกครับ ลึกมากเกินไปต้นไม้จะงอกยาก
ก็จะจมยากอ๋อ
ครับผม
ค่ะแล้วพวกสลัดพวกเนี้ยค่ะถ้าไม่ปลูกในระบบนี้ ปลูกในดิน
ได้ครับ
ก็แต่จะต้องเป็นเมล็ดอีกแบบหนึ่ง
เหมือนกันตัวนี้ก็ได้กันครับแต่ว่าพอปลูกดินอย่างที่ว่าปัจจัยลบเขามีก็คือมีแมลงมีอะไรที่เราต้องใช้ตัวแก้มัน
อันนี้ก็ได้ อ๋อ ค่ะ
ครับ
แต่ว่าระบบนี้ก็คือเราสามารถควบคุม
ใช่ครับผมครับผม
ปัจจัยต่างๆได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
เยอะเลยครับ
ค่ะ นี้
ใช่ครับตรงกลางเลย
ตรงกลางประมาณ1 เซนแล้วก็กลบเออนี่คือแต่ละหลุมนี่ต้องใช้เวลาเหมือนกันนะ แต่ละถาดเนี่ยคือวันหนึ่งวันหนึ่งเราทำได้800ครบเลยเหรอคะ
โอ้800ครบ
โอ้โห
ใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงในการหยอดเมล็ดพันธุ์
แรกๆนี่ มีปัญหาก็คือบางทีมัน เราหลงเลย หยอดไปแล้วบ้างบางทีก็มีหยอดสองต้นบ้างก็มี
<laughs> หลุมหนึ่ง หลุมหนึ่งสองต้นอะไรอย่างนี้แล้วเราทำไงคะพอมันออกมาแล้วเราดึงออกเหรอะคะ
นะครับ แล้วก็จะไปแย
อ๋อแยกได้
กต้นออกมาอีกทีครับ
ตอนแรกๆเป็นไงคะประสบความสำเร็จมากน้อยมีปัญหาบ้างไหมคะในตอนที่เราทำแรก
ก็มีปัญหามาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ทุกอย่างเหมือนกันทุกอย่างมันมีปัญหาเหมือนกันแต่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะรับมือกันยังไง
ๆอืม อืมอันนี้เราก็แก้ไขไปเรื่อย
แต่ตอนนี้ช่วงนี้ก็ มีแมลง เพราะว่าปกติแล้วมันก็ต้องมีแมลงมานั่นแหละครับมีแมลงมาก็
อืม
แก้ปัจจัยลบไปอย่างแมลงมามัน
นั่นไง
เราตัดหญ้าตัดที่อยู่อาศัยของมันออก
ค่ะ มันก็มาเกาะใบผักเรานี่แหละถึงไหนแล้วนะถึงนี่
ใช่ ถ้าเราไม่ทำที่อยู่เราไม่จัดการที่อยู่อาศัยของแมลงมันก็จะมาอยู่ข้างๆฟาร์มเราเราก็จำเป็นต้องตัดออก
ค่ะ หญ้านี่เราต้องตัดอยู่เรื่อยๆ
ต้องตัดใช่ครับอนาคตก็เดี๋ยวจะทำเป็นพื้นปูน เพราะว่าป้องกันพวกแมลงพวกโรคเชื้อราด้วย
ค่ะ
อันนี้ก็คือการกดแล้วก็กดจนครบเสร็จแล้วนะครับก็เป็นการเสร็จแล้วเราก็จะยกทั้งถาดนี้เข้าไปที่ตู้เพาะ
ค่ะ ตู้อนุบาลตู้เพาะ
ครับผม
เรียกว่าตู้เพาะนะคะด้านนู้น
จะเป็นกรงๆครับผม เรียบร้อยแล้วครับ
โอเค อันนี้ก็คือตู้เพาะของเราเองจะมีลักษณะเป็นมุ้งลวดแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับเพื่อกันแมลงกันอะไรเข้าไปรบกวนเขาตอนช่วงเพาะครับช่วงนี้สำคัญครับถ้าโดนกินโดนกัดถ้าต้นไม่สมบูรณ์
อ่า ค่ะ
ต่อไปขึ้นโต๊ะก็จะ drop เลย
ดอกไม่สวยไม่โตไม่อะไรอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ครับผมไม่สวยครับ ครับ ครับ
ตู้เพาะทั้งหมดเราบรรจุได้ทั้งหมดอย่างที่บอก800
800ครับ
800
ได้มากกว่า800จริงๆแล้วเราทำตู้ใหญ่เพื่อรองรับในการขยายเฟสต่อไป
ค่ะแล้วในช่วงระยะการเพาะเนี่ยค่ะแดดลมฝนอะไรมีปัจจัยยังไงทำให้เขาเจริญเติบโตบ้าง
ครับผม ตัวเพาะนี่ไม่มีอะไรเลยของง่ายๆเลยก็คือห้ามมีแมลงรบกวนแดดน้อยไม่เป็นไรเพราะว่าระยะเวลา7วันนี่เขาจะออกมาแค่2ใบครับมีใบเลี้ยงอีก2ใบ
ค่ะ ใบเลี้ยงแค่ออกมาแค่ใบเลี้ยง
ครับ ครับผมหลังจากนั้นเราจะยกไปนู่นแล้วครับตรงนี้แดด
หลังจาก7 วันเอาออกแล้ว
ไม่ต้องแรงครับแดดประมาณ 50%
ค่ะ
ครับผม
หลังจากนี้7วันมันก็จะอยู่แค่นี้แล้วก็จะไปที่เขาเรียกว่าโต๊ะอนุบาล
ครับ โต๊ะอนุบาลครับผม
เดี๋ยวไปดูกันว่าโต๊ะอนุบาลจะมีลักษณะแบบไหนนะ
ครับ
เอาละค่ะอย่างที่บอกนะคะหลังจาก1สัปดาห์ที่อยู่ในตู้เพาะของเราแล้วตอนนี้จะย้ายออกมานี่เรียกว่าโต๊ะอนุบาลถูกไหมคะ
ใช่ครับตัวอนุบาลครับ
ลักษณะของต้นมี2อันแตกต่างกันตัวนั้นคือระยะเวลาของเขา
ใช่ครับหลังจากที่ออกมาจากตู้1สัปดาห์นะครับหรือ7วัน
ค่ะ
นะครับก็จะมีลักษณะเป็นตัวนี้
จุ๋มจิ๋มมากอ่ะ
ครับ
รากยังไม่ค่อยมีเลยประมาณนี้
ถือว่าอนุบาลอยู่เพิ่งเข้าโรงเรียน
<laughs> เตรียมอนุบาลว่างั้น
เตรียมอนุบาลครับ
มีประมาณ 3-4 ใบเอง
ครับ ใช่ครับแล้วหลังจากนั้น
อาทิตย์ที่สอง
อาทิตย์ที่สอง จะอยู่นี่อีก3 อาทิตย์นะครับ
ค่ะ
3 อาทิตย์ก็จะเต็มที่
อาทิตย์ที่สองรากก็จะยาวเพิ่มขึ้นมาหน่อย
ครับ เริ่มมีรากแล้ว
เริ่มจะมีแบบว่ารากแบบนี้แล้ว
ใช่ครับ
โอ้ นี่แค่2 อาทิตย์เอง
ครับผม
ค่ะ
ส่วน ด้านนี้อาทิตย์ที่สามเดี๋ยวจะยกให้ดูครับ
ค่ะ
อึ๊บนี่ อาทิตย์ที่สาม
อาทิตย์ที่3 อุ๊ยแตกต่างมากคือหลังจาก7 วันผ่านไปจาก2 อาทิตย์ ต้นนี่
พร้อมแล้วนี่พร้อมแล้ว
พุ่งปรี๊ด
พร้อมไปรับปุ๋ยแบบผู้ใหญ่
<laughs> เตรียมความพร้อมเรียบร้อยแล้วอันนี้พันธุ์อะไรคะดูใบสวยงามเชียว
อันนี้กรีนโอ๊คครับ
กรีนโอ๊ก
ครับ
กรีนโอ๊กก็จะมีลักษณะแบบนี้รสชาติหรือว่าความลักษณะเด่นของเขานอกจากใบหยิกๆของเขาแล้วนี่เป็นยังไงอะ
ขนาดครับขนาดจะได้น้ำหนักดีคนนิยม
ขนาด อืม
คนไทยนิยมตัวนี้เพราะว่ามันรูปร่างใกล้เคียงกับสลัด
อ่า
ที่เราทานในท้องตลาดนะครับแล้วก็ได้ขนาดใหญ่ของฟาร์มผมตัวนี้จะอยู่ประมาณ
ค่ะ
2-3 ขีด
ต่อต้น
ประมาณ 4-5 โล 4-5 ต้นต่อ1 กิโล
โอ้โห
นี่จะทำเงินได้เยอะครับจะปลูกเยอะกับเพื่อน
เมื่อสักครู่ เมื่อสักครู่คุณผงบอกว่าโลหนึ่งขายหน้าฟาร์มอยู่ที่130
ใช่ครับ
4 ต้น130โอ้โห นี่คือแบบว่านะต้องหันมาทำธุรกิจนี้บ้างแล้วนอกจากตัวนี้แล้วยังมีสายพันธุ์อื่นเดี๋ยวไปมุมนู้นกัน
ครับ
นะ
Royette, News Stories.